วันนี้น้องมิ้นจะพามาอัปเดตรถเจ้าของรถนะคะ พี่บิ๊กพี่เบนว่าตอนนี้เราแต่งไปถึงขั้นตอนไหนแล้วกับรถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมิ้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักในช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งเจอกับน้องมิ้นที่ไหนต้องเจอกับรถหล่อเฟี้ยวที่นั่นขอย้ำนะคะ ว่าตอนนี้ใกล้สิ้นปีแล้วใกล้จะเลยทางโค้งแล้วนะ เพราะฉะนั้นนี่คือโค้งสุดท้ายค่ะสำหรับใครที่ตัดสินใจอยากล็อกโปรโมชั่นของงาน Motor Expo ไว้นะมีแผนออกมกรากุมภาแต่ล็อกโปรเดือนนี้ไว้ยื่นกู้ไว้ก่อนแล้วมกรากุมภาเนี่ยมารับรถก็ยังไม่สายนะรีบ add มาจองโปรก่อนที่แบงค์จะปิดนะคะลูกค้ารีบเซ็นรีบจองไฟแนนซ์ไว้ค่ะวันนี้น้องมิ้นมาอัปเดตนี้ค่ะตั้งแต่เราไปเบิกรถนะลูกค้าโอนจองมานะคะแล้วก็เราสั่งแต่งตอนนี้ไปถึงไหนแล้วและนี่นะคะตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาเกือบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของการตกแต่งรถคันนี้แล้วค่ะลูกค้านะคะเลือกเป็น Xpander Cross สีเขียวหลังคาดำคันนี้นะคะซึ่งที่เราจะได้แต่งไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะก่อนที่จะตกแต่งอย่างอื่นนั่นคือโลโก้แท้นั่นเองนะคะส่วนอันนี้ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะมาจากโรงงานค่ะมาแบบไหนก็ยังอยู่แบบนั้นนะคะขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะดูแลให้กับรถลูกค้าคือการขัดเคลือบเงานะคะซึ่งคันนี้ค่ะพี่บิ๊กนะคะก็ได้มีการอัปเกรดนะคะหรือซื้อเพิ่มในเรื่องของการเคลือบแก้วค่ะซึ่งเวลาน้องมินเคลือบให้เนี่ยจะเป็นเคลือบแบบ one time ก็คือครั้งเดียวแต่นี้ลูกค้าอัปเกรดนะบอกเลยว่าใช้งบไม่ถึงหลักหมื่นนะลูกค้าเลือกเป็นแบบเคลือบแก้ว สาม เอ็ม พิเศษเลยค่ะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะในงาน Motor Expo นะคะเซ็ตไม่ถึงหมื่นนะแล้วตัวนี้สามารถเก็บการเคลือบนี้ไว้ได้นานถึงสามปีเลยดีมากๆเดี๋ยวน้องมิ้นเนี่ยจะมารีวิวให้ชมกันนะคะว่างานเคลือบแก้วของน้องมิ้นที่คัดช่างมาให้เนี่ยคัดร้านมาให้พร้อมกับแบรนด์ สาม เอ็ม เนี่ยจะเจ๋งแจ๋วแค่ไหนนะอ่าแล้วก็ที่เห็นด้านล่างค่ะนี้แบรนด์ Sport Rider ของเราค่ะก็ได้มีการติดตั้งชุดแต่งเรียบร้อยแล้วคันนี้พี่บิ๊กพี่เบนนะคะก็เลือกเป็นชุดแต่ง Sport Rider ที่ตัดด้วยแถบสีแดงสวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับไฟ daylight นะคะที่มากับชุดแต่งเลยแต่ถ้าใครที่ชอบแบรนด์ Nectar นะคะก็จะไม่มีไฟ daylight แบบนี้มาให้นะคะแล้วแต่ความชอบค่ะซึ่งน้องมิ้นก็คัดเกรดของตัวชุดแต่งมาให้อีกเช่นกันนะคะนี่คือ Sport Rider ค่ะขายดีมากๆเลยแบรนด์นี้นะคะส่วนตอนนี้นะคะอาจจะเห็นรกๆหน่อยนะภาพเรียวๆหน่อยนะคะตอนนี้เรากำลังติดตั้งในส่วนของกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะก็จะมีติดด้านหน้านะคะแล้วก็หูกระจกซ้ายขวานะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะพร้อมกับมีการอัปเกรดสเปคจอค่ะจากจอเดิมเนี่ยเก้านิ้วถอดทิ้งเลยลูกค้าบอกอัพจอเป็นสิบสามนิ้วไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามารอติดตามกันว่าจะสวยแค่ไหนนะแล้วเดี๋ยวปูพรม วี ไอ พี และใส่ท้ายไฟฟ้านะบอกเลยว่าคันนี้แต่งเต็มมากๆต้องขอบคุณลูกค้านะคะที่ตัดสินใจและให้โอกาสเซลล์ตัวน้อยได้ดูแลแล้วก็มีอีกหนึ่งคันนะคะที่ตอนนี้น้องมินนะคะก็กำลังรอช่างมาติดตั้งให้นะคะนั่นคือ Xpander จี ที นะคะที่เป็นสีขาวมุกนะคะปี สอง พันยี่สิบสาม นะมาพร้อมกับไฟหน้าอินโดนะเดี๋ยวไปตามหารถก่อนรถน่าจะอยู่ข้างหน้านะคะอ่าไม่เป็นไรค่ะไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวพาดูนะคะว่าโชว์รูมตอนนี้เนี่ยมีรถแต่งอะไรโชว์บ้างถ้าเกิดว่าเราเข้ามาในโชว์รูมอยากเห็นรถที่ตกแต่งแล้วนะคะอย่างคันนี้เลยค่ะนี่ขาวหลังคาดำนะคะชุดแต่งนะคะตัวนี้คือชุดแต่งที่ชื่อว่า Vision นั่นเองนะคะนี่ก็ขายดีมากๆเลยซึ่งตัว Vision ตอนนี้นะคะก็ทำเนื้องานออกมานะคะเป็นงานดำเงานะคะตัดด้วยสีเทานะคะแล้วเล่นแถบสีแดงนะก็ให้ความสวยงามแบบนี้นะแล้วมีไฟ daylight มาให้เหมือน Sport Rider เลยนะคะแล้วก็ด้านบนนะคะถ้าเป็น two-tone นะคะข้างหลังหลังคาราวหลังคาหูกระจกก็จะเป็นสีดำแบบนี้ฟอนต์โลโก้ด้านหน้าก็จะเป็นฟอนต์แท้ที่นำเข้ามานะคะเป็นสีดำสวยๆเขียนคำว่า Xpander Cross แบบนี้เลยแล้วก็นี่โอ้โหวันนี้มีให้โชว์เยอะมากนะคะคันนี้เป็นสีสีอะไรคะลูกค้าสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะซึ่งคันนี้ที่เรามองไม่เห็นนะคะเพราะมันไม่มีก็คือชุดแต่งนะคะคันนี้สีบรอนซ์เงินไม่ได้ใส่ชุดแต่งนะคะแต่ว่าติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะใส่ฟอนต์โลโก้ฝากระโปรงมาเองเลยนี่เห็นไหมเขียนคำว่า Xpander แบบนี้เลยนะคะลูกค้าอย่าตกใจนะว่าทำไมแบบสีอื่นๆก็มีโลโก้ฝากระโปรงด้วยเราติดตั้งเพิ่มนั่นเองนะคะปกติแล้วถ้าตัวรถเดิมๆเนี่ยจะมีตัวที่มีโลโก้แค่สองสีนะคือขาวหลังคาดำกับเขียวหลังคาดำแต่นอกนั้นเราก็จะดีไซน์ให้แบบนี้เลยนี่คือสีบรอนซ์เงินของเขาค่ะซึ่งจะดูสวยดูเงาแบบนี้เลยเทียบกันกับขาวหลังคาดำให้เห็นชัดๆกันไปเลยไปต่อกันอีกนิดค่ะวันนี้มีรถที่ตกแต่งสวยงามนะพร้อมให้เราได้รับชมกันเยอะมากๆสำหรับคันนี้ค่ะนี่คือ Xpander Cross สีเทานะคะสีเทาคันนี้ที่เห็นไฮไลท์ตอนนี้คือล้อแม็กสวยๆนะนี่โอ้โหสวยจริงๆลูกค้าคันนี้นะคะมีการเปลี่ยนทั้งแม็กทั้งยางเลยนะตัวนี้คือสองสองห้านะคะสี่สิบห้า อาร์ สิบแปด นะนี่คือเปลี่ยนเป็นขนาดถึงขอบสิบแปดเลยก็จะออกมาแบบยื่นจากตัวล้อเดิมนิดนึงซึ่งตัวล้อเดิมนี่จะเป็นขนาดสิบเจ็ดเป็นทรงแบบนี้นะคะนี่เป็นทรงใบพัดแบบนี้เนาะแต่ว่าตัวนี้เขาก็ได้เปลี่ยนนะให้เป็น character ของรถเขานะคะซึ่งตัวนี้ขอบสิบแปดก็ไม่ติดซุ้มแน่นอนค่ะเราทดสอบแล้วนะไม่ต้องโหลดเตี้ยเลยดูหล่อแบบนี้เลยค่ะเป็นไงคะเมื่อกี้เราเห็นไปหูครบเกือบครบทุกสีแล้วนะตากล้องแล้วก็ตอนนี้นะคะในสต็อกนะคะที่อยู่ที่โชว์รูมนะคะนี่คือรถที่มีเจ้าของหมดแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าเนี่ยมีแผนจะใช้รถอยู่แล้วเนาะรีบทักมาเลยค่ะเราจะได้ทำเรื่องเซ็นสัญญาล็อกโปรโมชั่นล็อกดอกเบี้ยไว้นะแล้วถ้าจะไปรับมกรากุมภาก็ไม่สายค่ะถ้ายิ่งเซ็นเร็วนะเราก็จะได้เงื่อนไขที่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนค่ะเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเรามีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านแน่นอนวันนี้เซลล์ตัวน้อยก็มาอัปเดตคร่าวๆประมาณนี้นะคะใครที่สนใจอยากได้รถมิตซูบิชิทุกรุ่นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รถเก๋งนะยันรถกระบะนะคะหรือรถ Xpander รถครอบครัวก็ add ไลน์หาเซลล์ตัวน้อยได้ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย